ว่านางอยากเป็นนักวิ่งโอลิมปิกนางว่าจังซั่น นั่นแหละ ลูกไม่ได้ซ้อมตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วที่ลูกอ่ะมาเที่ยวหานางบี เพราะช่วงนั้นเขาปิดเทอมไม่ได้ซ้อมค่ะ ไม่ได้ซ้อมมาเลย นะคะ แล้ววิ่งเมื่อวานนี้คือไม่ได้ซ้อมเลยนะคะเมื่อเจ้าค่ะ โค้ชของเจสสิก้าโค้ชคือครูในโรงเรียนของเจสเมื่อวานนี้ตอนเห็นนางบีเข้าไปเขาก็รีบเดินเข้ามาหาเขาบอกว่าเจสสิก้าไหวไหม แล้วเจสสิก้าน่ะเป็นนักกีฬาคนเดียวเลยนะที่ถอดสายน้ำเกลือออกมา แล้วมาเข้ามาลงสนามเลย แล้วเจสไม่ได้ซ้อม เขาไม่ได้ซ้อมด้วยโค้ชก็เลยรู้สึกกังวลว่านางโอเคจริงไหมว่าซั่นนางบีก็เลยบอกว่า ไม่รู้อ่ะ แต่เขาบอกว่าเขาโอเคเขาบอกว่าเขาวิ่งได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนางบีเองก็คุยกับโค้ชเขาแบบนี้ค่ะเมื่อเจ้าขาเมื่อวานนี้ ก็เลยว่าลูกอยากเฮ็ดก็เลยให้เฮ็ด อุ้ยขอบคุณสำหรับหมวกนะคะ วันนี้น้องปวดขาแน่ๆเลยค่ะไม่รู้นะตื่นขึ้นมาแต่กี้นี้คุยกับแม่แม่ก็ถามว่าอยู่โอเคไหมโอเคหม่ามีหนูไม่ได้เป็นอะไรวะซั่น แล้วนางก็ ไปโรงเรียนแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นางบีเคยเห็นลูกวิ่ง ตอนอุ๊ยขอบคุณสำหรับหมวกนะคะตอนเจสสิก้า4 ขวบ เรียนอยู่โรงเรียนบ้านละมงที่นางบีเห็นเพิ่นแลนตอนนั้นแหละ เพิ่นแลนในที่นึง ตอนเขา4 ขวบน่ะ เขาวิ่งแข่งกีฬาสีในโรงเรียน เนียน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องเจสเก่งเพราะเป็นนักกีฬาอยู่เมืองนอกน้ำค่ะมีส่วน เว้าไปกระทือค่ะมันมีส่วนหมดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะทุกคนมีส่วนหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนที่เขาไปแข่งเมื่อวานนี้ทุกคนก็เป็นนักกีฬาใช่ไหมคะถ้าเกิดบาซีเว้าไป เขาก็เป็นนะคะแต่นางบีก็พูดถึงในส่วนของนางบี ขันซีเว้าไปเขาก็ ทุกคนก็ไปแข่งเพื่อชนะเพื่อเป็นที่หนึ่งอย่างซี่นะคะเขาไปแข่งเนาะเขาก็เอานักกีฬาไปแข่งกันเนาะ โรงเรียนนั้นเขาก็ คิดว่าเขาก็เป็นที่หนึ่งคือกันนั่นแหละของโรงเรียนเขา โรงเรียนของเจสเขาก็คิดว่าเจสเป็นที่หนึ่งในโรงเรียนเขาเหมือนกันเขาก็แต่ละโรงเรียนเขาต้องเอาที่หนึ่งของแต่ละโรงเรียนไปแข่งแมนบลามือเจ้าขา แต่เจสสิก้าอาจจะผิดตรงที่ เจสสิก้าเคยอยู่ต่างประเทศมา แล้วเจสไปแข่ง นะคะ เจสสิก้าอาจจะ หลายๆคนอาจจะแบบว่า มองเห็นตรงนี้มองว่าเจสสิก้าเล่นกีฬาอยู่ต่างประเทศ แล้วพอมาวิ่งก็เลยวิ่งได้ดีจังซี่นะคะ มัน บ่รู้อ่ะมือเจ้าขา เขาก็แค่เป็นตัวแทนของโรงเรียนนะคะ
ไม่ใช่ร่างแค่ดูเป็นของผม
เออ หนูดูแถวเรียวลิ้นชักแล้วก็ ไม่มีโอเคเดี๋ยวอาขึ้นไม่เอา เนาะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเจสสิก้า เล่นกีฬาจากต่างประเทศมาก่อน คนที่ไปแข่งกับเจสสิก้าเมื่อวานนี้อาจจะไม่เคยวิ่งมาเลย อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะที่เจสสิก้าชนะ เมียนบอกมือเจ้าค่ะ โรงเรียนอื่นๆเขาอาจจะไม่เคยวิ่งมาเลยค่ะแต่เจสสิก้า เคยเป็นนักกีฬามาเขาก็เลยชนะ อีลีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมือเจ้าค่ะเขียบอยู่ข้างบน คนลงแข่งก็เป็นนักกีฬาทั้งนั้นแหละ เขาอาจจะเอานางรำมาแข่งก็ได้ผู้ใดสิไปฮู้ ก็เลยเฮ็ดให้เจสมันชนะ แม่นบอกหมูเจ้าขา เจสสิก้าอาจสิบ่ได้เก่งขนาดนั้น เอ้ากระจักสิว่าจังใดเนาะ เพราะว่าทุกคนติดแค่ภาพที่ว่าเจสสิก้าเล่นกีฬามานะคะเจสสิก้าเล่นกีฬามาจากต่างประเทศ นะคะแล้ว มาวิ่งได้ชนะทุกรายการเมื่อวานเพราะว่าเจสสิก้าเป็นนักกีฬาจากต่างประเทศมาจังซี่นะคะ เขาอาจจะคิดว่าจังซี่นะคะมุเจ้าขาคนที่ นักกีฬาที่เจสสิก้าไปแข่งเมื่อวานนี้นะคะมุเจ้าขาเขาก็อาจจะเอานางรำมาแข่งจังซี่แหม อาจจะผิดที่นางบีเองแหละที่ชมลูกเกินไป อีหลีค่ะ